สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นปินัท พงศิริกุลค่ะ
ดิฉันนางสาวสาริสาสงครามค่ะ
ดิฉันนางสาวชนกนันท์โอมาค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังค่ะ นี้พวกเรามานำเสนอเรื่องการศึกษาชนิดและจำนวนของลูกน้ำยุงในฤดูร้อนและฤดูฝนบริเวณสถานประกอบการแหล่งท่องเที่ยวหาดปากเมง อำเภอสิเกา จังหวัดตรังค่ะ ในปัจจุบันมีโรคที่เกิดจากยุงซึ่งเป็นพาหะนำโรคมากมาย และทุกท่านทราบหรือไม่คะว่านักท่องเที่ยวประมาณ 2-10% มีโอกาสที่จะได้รับโรคที่เกิดจากยุงหลังจากการเข้ามาท่องเที่ยว และนี่คือกราฟแสดงจำนวนของนักท่องเที่ยวในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2556 ถึงปี 2560 ซึ่งจะเห็นได้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในทุกปีค่ะ จากสไลด์นี้แสดงถึงฤดูกาลในจังหวัดตรังค่ะ ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ฤดูฝนจะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมกราคม และฤดูนักท่องเที่ยวจะคาบเกี่ยวกันทั้งฤดูร้อนและฤดูฝน คือจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ คำถามการวิจัยนะคะ 1. ชนิดและจำนวนของลูกน้ำยุงในฤดูร้อนกับฤดูฝนมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร 2. จำนวนและชนิดลูกน้ำยุงที่พบในแหล่งเพาะพันธุ์ยุงบริเวณแหล่งท่องเที่ยวหาดปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังมีความแตกต่างกันหรือไม่ 3. คุณภาพน้ำในแหล่งเพาะพันธุ์ที่พบลูกน้ำยุงแต่ละชนิดในฤดูร้อนและฤดูฝนมีความแตกต่างกันหรือไม่ และ 4. ฤดูร้อนและฤดูฝนบริเวณแหล่งท่องเที่ยวหาดปากเมงมีความเสี่ยงในการเกิดโรคไข้เลือดออกหรือไม่ค่ะ สมมติฐานการวิจัยนะคะ 1. ชนิดและจำนวนของลูกน้ำยุงในฤดูร้อนกับฤดูฝนมีความแตกต่างกัน โดยในฤดูฝนมีชนิดจำนวนของลูกน้ำยุงและแหล่งที่อยู่อาศัยลูกน้ำยุงมากกว่าฤดูร้อน 2. จำนวนและชนิดลูกน้ำยุงที่พบในแหล่งเพาะพันธุ์ยุงบริเวณแหล่งท่องเที่ยวหาดปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังมีความแตกต่างกัน 3. คุณภาพน้ำในแหล่งเพาะพันธุ์ที่พบลูกน้ำยุงแต่ละชนิดทั้งในฤดูร้อนและฤดูฝนมีความแตกต่างกัน และ 4. ในฤดูร้อนและฤดูฝนบริเวณแหล่งท่องเที่ยวหาดปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังมีความเสี่ยงของการเกิดโรคไข้เลือดออก โดยในฤดูฝนมีความเสี่ยงสูงกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับพื้นที่การศึกษานะคะเราได้ลงพื้นที่บริเวณหาดปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง โดยลงพื้นที่ในฤดูร้อนช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม และฤดูฝนเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม โดยในทั้งสองฤดูลงเก็บในสถานประกอบการเดียวกันทั้งหมด 23 สถานประกอบการค่ะ สไลด์นี้แสดงอุปกรณ์สำหรับการเก็บตัวอย่างลูกน้ำยุง อุปกรณ์สำหรับการวัดค่าคุณภาพน้ำ และอุปกรณ์สำหรับการจำแนกชนิดของลูกน้ำยุงค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการดำเนินการนะคะเราได้แบ่งขั้นตอนดำเนินการออกเป็น 4 ขั้นตอนหลักๆค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เก็บรวบรวมข้อมูล มีทั้งข้อมูลลูกน้ำยุงและข้อมูลคุณภาพน้ำ จากนั้นบันทึกลงใน Mosquito Habitat Mapper ขั้นตอนที่ 2 จำแนกชนิดของลูกน้ำยุง โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องซี่หวีค่ะ ขั้นตอนที่ 3 กรอกข้อมูลใน Mosquito Habitat Mapper เพื่อส่งข้อมูลเข้าฐานข้อมูลของ Globe และขั้นตอนที่ 4 วิเคราะห์ผลข้อมูลด้วยโปรแกรม SPSS ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะคะ เราได้เปรียบเทียบจำนวนลูกน้ำยุงแต่ละชนิดระหว่างฤดูร้อนและฤดูฝน โดยใช้ Chi-square test และเปรียบเทียบความแตกต่างของคุณภาพน้ำในแหล่งเพาะพันธุ์ที่พบลูกน้ำยุงระหว่างฤดูร้อนและฤดูฝน โดยใช้ Independent Sample T-test และมีการคำนวณค่าดัชนีลูกน้ำยุงลาย โดยมี 3 ค่าได้แก่ ค่า HI ค่า CI และค่า BI ค่ะ
ค่ะสำหรับผลการศึกษานะคะ จากการศึกษาชนิดและจำนวนลูกน้ำยุงที่พบในสถานประกอบการบริเวณแหล่งท่องเที่ยวหาดปากเมงในฤดูร้อนและฤดูฝน จะเห็นได้ว่าในฤดูร้อนพบลูกน้ำยุงทั้งหมด 4 ชนิดได้แก่ ลูกน้ำยุงลายบ้าน ยุงลายสวน ยุงรำคาญ และยุงยักษ์ ในขณะที่ฤดูฝนพบลูกน้ำยุงทั้งหมด 5 ชนิด ซึ่งอีกหนึ่งชนิดที่เพิ่มมาจากฤดูร้อนก็คือยุงแม่ไก่ค่ะ ค่ะ จากการศึกษานะคะ พบว่า ในฤดูร้อนและฤดูฝนพบจำนวนลูกน้ำยุงรำคาญมากที่สุด รองลงมาคือลูกน้ำยุงลายสวนและลูกน้ำยุงลายบ้านตามลำดับค่ะ ต่อไปจะเป็นกราฟเปรียบเทียบจำนวนลูกน้ำยุงแต่ละชนิดที่พบในฤดูร้อนและฤดูฝนนะคะ จากกราฟจะเห็นได้ว่าลูกน้ำยุงลายบ้านและยุงลายสวนในฤดูฝนมีจำนวนมากกว่าฤดูร้อน แต่ลูกน้ำยุงรำคาญในฤดูร้อนมีจำนวนมากกว่าในฤดูฝน ส่วนลูกน้ำยุงแม่ไก่และลูกน้ำยุงยักษ์ในฤดูร้อนและฤดูฝนไม่มีความแตกต่างกันค่ะ ค่ะจากการศึกษาแหล่งเพาะพันธุ์ต่างๆของลูกน้ำยุงที่พบตามสถานประกอบการแหล่งท่องเที่ยวบริเวณหาดปากเมงในฤดูร้อนและฤดูฝนนะคะ จะเห็นได้ว่าในฤดูร้อนพบแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงทั้งหมด 6 แหล่งได้แก่ ถังพลาสติก โอ่งขนาดเล็ก บ่อซีเมนต์ คูน้ำ จานรองกระถาง และโอ่งขนาดใหญ่ ในขณะที่ฤดูฝนพบแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงทั้งหมด 6 แหล่งได้แก่ โอ่งขนาดเล็ก ถังพลาสติก บ่อซีเมนต์ คูน้ำ ลูกมะพร้าว และรอยล้อยางรถยนต์ค่ะ จากกราฟที่ 2 นะคะ จะพบว่าจำนวนลูกน้ำยุงลายบ้านในถังพลาสติกและคูน้ำในฤดูฝนนี้มากกว่าฤดูร้อน และแหล่งเพาะพันธุ์อื่นๆไม่มีความแตกต่างกันค่ะ จากกราฟที่ 3 นะคะ พบว่าจำนวนลูกน้ำยุงลายสวนในบ่อซีเมนต์ ถังพลาสติกและคูน้ำในฤดูฝนมีมากกว่าในฤดูร้อน และแหล่งเพาะพันธุ์อื่นๆไม่มีความแตกต่างกันค่ะ จากกราฟที่ 4 นะคะ พบว่าจำนวนลูกน้ำยุงรำคาญในคูน้ำในฤดูร้อนมีมากกว่าในฤดูฝน และแหล่งเพาะพันธุ์อื่นๆไม่มีความแตกต่างกันค่ะ จากกราฟที่ 5 และกราฟที่ 6 นะคะจำนวนลูกน้ำยุงแม่ไก่และยุงยักษ์ในแหล่งเพาะพันธุ์ที่พบแต่ละชนิดบริเวณหาดปากเมงในฤดูร้อนและฤดูฝนมีค่าไม่แตกต่างกันค่ะ ต่อไปจะเป็นกราฟคุณภาพน้ำนะคะ จากกราฟที่ 7 พบว่าแหล่งที่อยู่อาศัยของลูกน้ำยุงยักษ์ในฤดูฝนมีค่าความเป็นกรดเบสสูงกว่าในฤดูร้อน จากกราฟที่ 8 พบว่าแหล่งที่อยู่ของลูกน้ำยุงรำคาญและยุงยักษ์ในฤดูร้อนมีอุณหภูมิน้ำสูงกว่าในฤดูฝนค่ะ จากกราฟที่ 9 และกราฟที่ 10 นะคะ ค่าการนำไฟฟ้าและอุณหภูมิผิวน้ำในแหล่งที่อยู่อาศัยของลูกน้ำยุงแต่ละชนิดในฤดูร้อนและฤดูฝนมีค่าไม่แตกต่างกันค่ะ สำหรับค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายนะคะ จากการคำนวณค่าดัชนีลูกน้ำยุงลายพบว่าในฤดูร้อนและฤดูฝนมีค่า HI BI และ CI สูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกค่ะ
สำหรับสรุปผลการศึกษานะคะจำนวนลูกน้ำยุงลายบ้านยุงลายสวนยุงรำคาญและยุงยักษ์พบในฤดูร้อนและฤดูฝนส่วนลูกน้ำยุงแม่ไก่พบในฤดูร้อนลูกน้ำยุงลายบ้านยุงลายสวนและยุงยักษ์พบในฤดูฝนมากกว่าฤดูร้อนส่วนยุงรำคาญจะพบในฤดูร้อนมากกว่าในฤดูร้อนส่วนใหญ่พบลูกน้ำยุงลายบ้านในโอ่งน้ำขนาดเล็กลูกน้ำยุงลายสวนพบในโอ่งน้ำขนาดใหญ่ลูกน้ำยุงรำคาญพบในคูน้ำและลูกน้ำยุงยักษ์พบมากในโอ่งขนาดเล็กในฤดูฝนส่วนใหญ่พบลูกน้ำยุงลายบ้านและยุงลายสวนในถังน้ำพลาสติกลูกน้ำยุงรำคาญพบในคูน้ำลูกน้ำยุงแม่ไก่พบในลูกมะพร้าวและยุงยักษ์พบมากในโอ่งขนาดเล็กดัชนีลูกน้ำยุงลายบริเวณแหล่งท่องเที่ยวหาดปากเมงในฤดูฝนมีค่าสูงกว่าในฤดูร้อนซึ่งสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกแสดงว่าแหล่งท่องเที่ยวบริเวณหาดปากเมงมีความเสี่ยงในการเกิดโรคไข้เลือดออกค่ะ
ค่ะสำหรับผลที่ได้รับจากการทำงานวิจัยนะคะ 1. เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ในการวางแผนและป้องกันโรคที่เกิดจากยุง 2. เพื่อเป็นข้อมูลให้แก่นักท่องเที่ยวในการป้องกันโรคที่เกิดจากยุง และ 3. เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไข้เลือดออกของแหล่งท่องเที่ยวบริเวณหาดปากเมงค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอไปด้วยคลิปนี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ